เรื่องของฟันตอนที่สาม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในตอนที่สามกันแล้วนะ เราจะพูดเกี่ยวกับยาสีฟันที่เหมาะสำหรับในแต่ละช่วงอายุนั่นเองค่ะ โดยช่วงแรกจะพูดถึงเด็กกันก่อนนะคะ เด็กหรือว่าเป็นเด็กเบบีที่แบเบาะเลยเนาะ โดยนะคะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด เดือนเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาสีฟันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยปากของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความบอบบางนะ และที่สำคัญเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการกลืนยาสีฟันเข้าไปได้ค่ะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สาม ปีนะคะ อันนี้ก็ควรใช้ยาสีฟันที่มีปริมาณเท่าฟิล์มบางๆ หรือว่าเมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ และเด็กที่มีอายุมากกว่า สาม ปีถึง หก ปีนะคะ ควรใช้ยาสีฟันเท่ากับเมล็ดข้าวโพดเนาะ เด็กที่มีอายุ หก ปีขึ้นไปนะคะ ควรใช้ปริมาณยาสีฟันนะคะ ที่มีความยาวเท่ากับขนแปรงนั่นเองค่ะ และสำหรับเด็กนะคะ ที่มีฟันน้ำนมและฟันน้ำนมกำลังจะจากไป แล้วก็มีฟันแท้เข้ามาใหม่แทนที่เนาะ เรานะคะควรทำความสะอาดแปรงฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกนะคะ โดยการรักษาความสะอาดตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขั้นต่อมานะคะคือการใช้ยาสีฟันค่ะ ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ ให้เหมาะสมนะคะ ไม่มากหรือน้อยเกินไปค่ะ และต่อมานะคะก็จะอยู่ในช่วงเด็กที่กำลังโตนะคะ อยู่ในอายุช่วงหกขวบนั่นเองค่ะ เรานะคะควรใช้ยาสีฟันนะคะ ที่อ่อนโยนต่อเด็กเนาะ เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เด็กสามารถใช้ได้ สูตรนี้นะคะควรเป็นสูตรที่ช่วยป้องกันฟันผุนะคะ แล้วก็ดูแลเหงือกและฟันเนาะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างให้ฟันแข็งแรงค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นห่วงลูกน้อยนะคะ ลูกน้อยแพ้ยาสีฟันทำยังไงดี วันนี้เรามีวิธีแก้ค่ะ หนึ่งนะคะ เราควรหยุดใช้ยาสีฟันที่ใช้อยู่เป็นประจำก่อนเนาะ ข้อที่สองนะคะ เลือกใช้ยาสีฟันที่อ่อนโยนเนาะ แล้วก็เหมาะกับช่องปากค่ะข้อที่สามนะคะ เราควรเปลี่ยนสูตรยาสีฟันที่เราเคยใช้นะคะ แล้วมาดูว่าสารแต่ละตัวเนี่ยมีสารที่จะทำให้เราแพ้ได้หรือเปล่า อาจจะเป็นพวกฟลูออไรด์นะคะ หรือว่าสารแต่งกลิ่นเนาะ ก็ดูดีๆนะคะ อันนี้ต้องเช็คให้ดีเลย ต่อมานะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับยาสีฟันสำหรับวัยรุ่นนั่นเองนะคะ ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ โดยวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาหลายอย่างนะคะ ทั้งคนที่จัดฟันนี่ก็คือเยอะมาก แล้วก็คนที่ไม่จัดฟันนะคะ ปัญหาหลักๆที่เจอเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือฟันผุหลังจัดฟันค่ะ มีกลิ่นปากเนาะ มีคราบพลักนะคะ ที่เกาะอยู่ที่ฟันในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นแผลในช่องปากนะคะ เหงือกอักเสบ เหงือกล้นเนาะ ก็จะเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยๆใน เอ่อ วัยรุ่นนะคะเพิ่งเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ แต่มีปัญหาทางช่องปากและฟันเนี่ย ควรดูแลยังไงดีเนาะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็คือแก้ได้ง่ายๆนะคะ เริ่มจากการแปรงฟันค่ะ โดยการแปรงฟันนะ ควรแปรงให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็เลือกยาสีฟันนะคะ ที่เหมาะสมกับช่องปากเนาะ เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารและเครื่องดื่มที่เป็นกรดเนาะ แล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงยาสีฟันที่มีสารที่ทำให้เราอาจแพ้ได้ เช่นพวกฟลูออไรด์นะคะ หรือว่าพวกสารแต่งสีแต่งกลิ่นต่างๆเนาะ และสูตรยาสีฟันนะคะที่วัยรุ่นควรเลือกใช้เนาะก็คือใช้สามารถใช้ได้หลายสูตรมากแม้จะเป็นสูตรป้องกันฟันผุนะคะสูตรลมหายใจสดชื่นเนาะหรือว่าสูตรที่เอ่อขาวนะคะพวก whitening ทำให้ฟันขาวเนี่ยสามารถใช้ได้สูตรเกลือก็ใช้ได้นะคะเลือกให้เหมาะกับปัญหาที่เกิดกับช่องปากและฟันเรานะคะว่าฟันเราผุหรือเปล่านะคะหรือว่าเรามีกลิ่นปากไหมอันนี้สามารถเลือกได้เลยเนาะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความรู้นะคะเกี่ยวกับยาสีฟันที่เหมาะสำหรับแต่ละช่วงอายุเนาะเมื่อกี้โดยเราจะพูดของเด็กกับของวัยรุ่นไปแล้วนะคะโดยคลิปต่อไปนะคะเราจะพูดเกี่ยวกับวัยทำงานนะคะกับผู้สูงอายุเนาะว่าวัยสูงอายุเนี่ยควรใช้ยาสีฟันแบบไหนนะคะแล้วก็วัยทำงานเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างควรใช้ยาสีฟันแบบไหนถึงจะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะเดี๋ยวฝากติดตามกันคลิปหน้าเลยนะบ๊ายบาย